วันนี้เราจะมารีวิวเต็นท์ค่ะ เราไปดูในบ้านค่ะว่าเต็นท์จะเป็นอะไร
โอเคค่ะ
เต็นท์
โห นี่เป็นเต็นท์ของหนูเหรอคะ เข้าไปได้ไหมคะเนี่ย ขออนุญาตนะคะ โอ้ย หนูอยู่กับใครคะเนี่ยเต็นท์เนี้ย
แล้ว
อยู่กับโต๊ะเหรอคะ โอ้
อะไรไม่ใช่ตอนนักเรียนค่ะ
อันนี้เป็นโต๊ะอะไรคะ
นักเรียน
โต๊ะนักเรียน อืม แล้วมันโต๊ะโต๊ะนี้มันสลับด้านได้ไหมคะ
ไม่ได้
มันสลับเป็นเลโก้ต่อได้ปะคะ
ก็อะไรค่ะ
เหรอ โอ้โห แล้วหนูนอนที่ไหนคะ
นอนที่บ้าน
บ้านตรงไหนคะ เตียงไหน
บ้านนี้แหละ
โอ้ เป็นเลโก้ได้ด้วยนะครับ อืม แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วมันก็มีน้องเน่า
น้องเน่าด้วยนะครับ โอ้ น้องเน่านอนแอ่งแมงอยู่สองตัว ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านน้องไอรีนกันดีกว่าครับ โอ้ทำไมบ้านกว้างจังเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับในบ้านเขา
ไม่ปิดประตูดิ
โอ้โห ปิดประตูด้วยเหรอครับ
ปิดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อยังขยับไม่ได้เลยลูก เพราะว่าเราออกไปถ่ายข้างนอกเถอะพ่อเข้าไม่ได้ ออกไปตรงนี้เถอะครับ <laughs> แคบ แคบไปหน่อยนะครับ แล้วตอนเช้าทำกับข้าวกินตรงไหนอะครับ
กินตรงนู้นค่ะ
ไหนออกมาเอาให้ดูหน่อยครับ ชอบไหมครับบ้านหลังนี้
อันนี้ก็เป็นเต็นท์แล้วมันมีอันนี้ด้วยวัว
อืม
วัวติดตรงนี้เขาต้องติดอันนี้ไว้
อ๋อ
เขาไต่ไต่ไต่ไว้มันก็มีหมวกไปได้ด้วย
อืม
จ้า
แล้วไหนห้องครัวคะ เครื่องครัว
นี่ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นโต๊ะครัวเหรอคะ
อันนี้สามารถเปิดเปิดตรงนี้อันนี้มันเอาฝาปิดไว้ไหม
อืม เปิดได้ใช่ไหมคะ
อะไร
อ๋อ ตอนเช้าก็มากินข้าวตรงนี้ใช่ไหม
แล้วมันก็มีหมอยอมันโยกโยก
อ๋อมีไม้โยกด้วยเหรอ แล้วสไลเดอร์เล่นยังไงคะ ขอดูสไลเดอร์หนึ่งหนึ่ง step อืม โอ้โห สไลด์สไลเดอร์นี่มีกี่ท่าคะในการสไลด์
สาม
สามท่า โอเค ขอท่าที่สองหน่อยค่ะ โอ้โห มีตั้งสามท่า ไหนท่าที่สองเป็นยังไงคะ
แล้วมันจะ แล้วมันจะขึ้นบันไดต่อมันจะไหลไป
ไหนขอดูท่าสะสองหน่อยค่ะ โอ้เหรอมันก็เหมือนกันท่าแรกไหมโอ้มีชูดบาสด้วย ไหนมีลูกบอลสีอะไรบ้างหันมาบอกหน่อยค่ะ
แล้วมันก็มีสีฟ้า
สีฟ้า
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 ก็สีอะไรก็ไม่รู้
สีม่วง
สีม่วง สีอะไรก็ไม่รู้
สีส้ม
ไม่ใช่สีฟ้า
อ้าวไม่ใช่เหรอสีส้มมันจืดใช่ไหม
อันนี้
อันนั้นสีอะไร
สีดำ
อืม
ไปตามรอบค่ะตามรอบได้เหลืออยู่ ว้ายลื่น
แล้วมีอะไรจะจะแนะนำอีกคะมีอะไรจะรีวิวอีกคะ นอกจากสไลเดอร์แล้ว อันนี้ชื่ออะไรคะ
หมาโย
อ๋อมาโยก
แล้วมันก็มีที่จับมันโย
อืม อืมอันนี้เป็นเป็นสวนสนุกไอรีนเหรอคะ แล้วมีที่เล่นเครื่องเล่นดนตรีป่ะคะมีเครื่องเล่นดนตรีไหม ขอขอฟังเพลงหน่อยค่ะ โอ้เครื่องดนตรีด้วยนะฮะ ไม้หายไปเรียบร้อยแล้ว เอาหายเปล่า จะเป็นหนึ่งบทเพลง อันนี้เพลงอะไรคะ อ๋อลอยกระทงเหรอ โอเค
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะบ๊ายบาย